ครับ ผมชื่อเด็กชายมณินเกตนอก มาจากห้องมัธยมศึกษาม2/3วันนี้นะครับ ผมจะมาโชว์บีทบ็อกซ์ เฉ้ยเฉยนะครับ ครับ